อธิษฐานเอาครับ
นำหลวงพ่อสอมาทำบุญเรื่อยๆเรื่อยๆมาทำบุญเรื่อยๆ
เห็นสามตัวเดียวใช่ไหม
ตรง
ไหนพี่
ตรงนั้นก็เห็น
ป้าเออป้าป้าป้า
จ้ะ
เห็นกี่ตัวเห็นสามตัวเดียว
เงียบดิง
ไหน
ให้คือเป็ดเนาะ
นี่นี่ตัวนี้ค่ะ สามตัวเดียว สามตัวเดียวแต่ไม่รู้ว่าสามอะไรเนาะ
สามตัวเดียว
ตรงนั้นก็เห็นสาม
อือฮะ
สามสามแล้วนะมัน
เดี๋ยวมันนี้ก็เห็นสาม
อือฮะ เลขอะไรนะ
เลขสาม
เลขสาม
จ้ะ แต่ก็ไม่รู้แล้วแต่คนอื่นเขาจะมองแต่ป้าสำหรับป้าป้าเห็นเป็นสาม
อ๋อป้าเห็นสาม
จ้า
สามก็อะไรครับเห็น
ได้ไหม
ตัวอื่นมองไม่เห็น
อ๋อเห็นสามตัวเดียว
อืมจ้า
โอ้ยัง
ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีแล้วเออเหลือแต่ผู้ใหญ่ถามผู้ใหญ่ก่อน
ครับผม
<laughs>
อ่าสวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวถามผู้ใหญ่ถูกเยอะไหม เดี๋ยวเห็นไป
ก็ นิดหน่อย <laughs> นิดหน่อยไม่ถูกไม่เยอะ
<laughs> เห็นไปเล่นอะไรนะ
ฮะ
เยอะซะมากกว่า
ครับ
เล่นตัวไหนมากกว่า
แต่แท้จริงอ่ะผมที่ออกไปมันมีที่ผมลงไปใน
อ่า
ในไลน์เนาะ
ครับ
มันจะมีสองห้าสามเจ็ด
อืม อืม
สามห้าสาม
ครับ
ที่เยอะที่สุด
อืม
ครับนี่แหละ สามเจ็ดมันออกสามแปดห้าสอง
อืม
มันออกห้าหนึ่งผมก็ไม่เข้าใจไม่รู้ว่าแต่งไม่ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ๋อห้าหนึ่ง
<laughs> เดี๋ยววันพระหน้าก็จะแก้ตัวใหม่
จะแก้ตัวใหม่มันพระหน้า
ครับ เห็นได้ยินข่าวว่าพี่น้องจากจังหวัดตราดก็จะมาอีก
อืมจะมาอีกด้วย
ครับวันนั้นเขามาก็ได้แค่ใบเดียวบอกว่าค่าน้ำมันพอดีเลย
เพราะ อืมได้ค่าน้ำมันพอดี
<laughs> ครับค่าน้ำมัน
ไม่ได้ไปซื้อเพิ่มเหรอ
ไม่มันหาไม่เจอแล้วครับเขาไม่ซื้อใต้นี่ไหนเพราะว่าเขามาเขาเอาตรงนี้แหละที่สามแปด
อ๋อไม่มีแล้ว อ๋อผมนึกว่าไปซื้อที่แถวบ้านแถวอะไรอีก ไม่ได้ซื้อเพิ่ม
ผมโทรไปถามแล้ว
อืม
แต่ทางเชียงใหม่เขาก็ถูก
อืม
เขาบอกว่าเขา ดูไลฟ์สดไม่เจอเลยเขาดู
อ๋อ
ยังไงก็ไม่เจอก็บอกว่าไม่ได้ไลฟ์สดครับ
อ่า
ว่างวดหน้าขอไลฟ์สดนะเขาบอก
อ๋อ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวงวดหน้าจะไลฟ์สดให้เพราะผมส่วนใหญ่แล้วผมจะ
ครับไม่
ถ่ายคลิปเลยไงวันเมื่อวานวันงวดก่อนนะผมเลยถ่ายคลิปเอาแล้วไปลงทีหลัง
อ๋อครับ ครับ
อืม
ลงวันที่สิบเอ็ด
อืมลงวันที่สิบเอ็ดวันถัดไป
ฮะวันที่เท่าไหร่นะ
สิบเอ็ด มาวันที่สิบไง
มาวันที่
อ๋อ
มาวันที่สิบผมลงวันที่สิบเอ็ด
ครับ
ไล่ทยอยลงทยอยลงแต่แต่งวดนี้ชาวบ้านเขาถูกเยอะไหม
ก็ถูกเยอะแหละครับ
ผู้ใหญ่ ถูกเยอะเลยเหรอ
ครับชาวบ้านถูกเยอะ
จากน้องวินเนอร์นี่นะ
ฮะ ครับน้องวินเนอร์เพราะว่าปกติเขาจะ
อืม
ไอ้ดู ไลฟ์สดไงช่วงนี้มันจะเป็นในนี้เขาใน
อ่า
YouTube เขาไม่นั่นถ้าไลฟ์สดพวกอันนี้เขาจะชอบไงเปิดพลึบมันเจอพลึบเขาจะ
อืม อืม
ถ้าถ้าไลฟ์สดเหมือนห้าเจ็ดผมว่า
เขาเห็น อ่าฮะ
ถูกทั้งหมู่บ้านเนี่ยน้องวินเนอร์
อืม
ครับ
เขาแบบชอบดูสดๆแบบพร้อมๆกันเลย
ครับ ครับพร้อมกันเลย
อ่าเดี๋ยวจะไลฟ์วันหลังจะไลฟ์สดให้ครับ
ครับ ก็ งวดนี้กะว่าเอาวันพระที่จะถึงนี้เนี่ยแหละเพราะว่ากฐินจะมาวันที่สามสิบเอ็ด
อืม วันสามสิบเอ็ด
ครับแต่วันพระก่อนเพราะว่ากฐินมาแล้วก็
อืม
วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ
ครับ
วันที่สามสิบเอ็ดวันวันที่หนึ่งก็ทอด
อืม
ก็หวยออกวันที่หนึ่ง
อืม ใกล้วันหวยออกเลย
กับเอาก่อนวันหวยออกอาทิตย์หนึ่งก็พอดีจะได้
เอาก่อนอาทิตย์หนึ่ง
เพื่อ มีโอกาสได้ซื้อลอตเตอรี่บ้าง
<laughs> อันนี้อย่างนี้วัน วันใกล้ๆวันมันก็ หาซื้อยากใช่ไหม
ครับ
ลุงผู้ใหญ่
มันซื้อยากครับถ้าใกล้ๆวันมันก็หาซื้อยาก
อ่าฮะ ครับ
เราก็ต้องถ้าก่อนวันออกหนึ่งวันหมดสิทธิ์เลยครับลอตเตอรี่มันจะเหลือแต่แผง
<laughs> มันก็เหลืออยู่ไม่เหลือแผงหรอกมันก็เหลืออยู่แต่เหลือ
ครับ
มันไม่เหลือตัวที่เราที่จะซื้อนี่แหละ
ครับ
อ่าต้อง
สมหมายไปไหน กลับแล้วบ่ อ๋อครับไปเข้าเวรบ่
อ่า
ครับ แต่ห้ามมันมาทั้งสามงวดผมก็งงนะมันมันผมยังงงอยู่ว่า
อืม
ก็เลขห้า
อันนี้ ไม่ใช่ว่า
ห้าเจ็ด
เดี๋ยวผมจะศึกษาอีกครั้งหนึ่งว่ามันแต่งถูกไหมเพราะว่างวดไหนมันมาแต่ห้ามาแต่ห้า
อืม อืม
ก็มันน่าจะให้ตรงๆไปเลยแต่น้องวินเนอร์เขาเห็นคือตรงๆครับ
นะ ตรงๆอยู่แล้วน้องวินเนอร์เห็นตรงๆอยู่แล้ว
ครับแต่ผมมันไปทางไหนเนี่ยเจอแต่ห้าสามห้ากับสามอยู่นี่นะ
ก็
มันหาคู่ไม่เจอไม่เหมือนงวดแรกนะ
<laughs> เออ
งวดแรกที่ให้ห้าเจ็ดก็แสดงว่ามั่นใจอยู่เออมันเห็นเลยนะแต่งวดนี้ด้านนู้นก็ห้าเหมือน
อ่า เออ
อย่างหนึ่งก็ว่าเอ๊ะมันห้าสองตัว
เออ
ครับ
ก็เลยพลาดเลย
ครับพลาดเลยสองงวด
อืม
สามงวด มันถูกงวดหนึ่งแต่งวดนี้น้องวินเนอร์ให้ถูก
สองงวด แต่ได้ไม่เยอะใช่ไหม
แม่นเลยเราไม่ต้องกลับเลยสามแปด
อ่า
แต่งวดวันพระที่จะถึงนี้ก็ อีกครั้งหนึ่งเพราะว่างวดนี้คนจะมาเยอะด้วย
อือฮึ
มาจากหลายที่
อืม
ครับวันพระก็เริ่ม เวลาทุ่มหนึ่งเหมือนเดิมนั่นแหละ
ครับ
ตรงนี้นะครับผมก็จะมีบริการน้ำดื่มน้ำอะไรพร้อมหมด
อืม
วันพระที่จะถึงนี้
แล้วหนูต้องเสิร์ฟน้ำไหม
ฮะ
แล้วหนูต้องเสิร์ฟน้ำไหม
อะไรนะ
ให้ไหน
หนูต้องเสิร์ฟน้ำไหม
ให้ใคร
มาเหรอเองแล้วมาเสิร์ฟน้ำ
ให้น้องวินเนอร์เสิร์ฟน้ำใช่ไหม น้องวินเนอร์ต้องมาเสิร์ฟน้ำนะ
<laughs>
<laughs>
ให้ถูกแล้วเนี่ย
เออ
เริ่มดังแล้วเนี่ย
เนาะ
ถ้าให้ถูกอีกงวดหนึ่งรับประกันได้เลย
เออ ก็ ถือว่าสามงวดถือว่าถ้าถามว่า ถูกไหมถูกทั้งสามงวดใช่ไหม
ก็มันถูกทั้งสามงวดพอดีคนหนึ่งเขาบอกว่าผู้ใหญ่สองหกแปดมันออกหวยลาวแล้วนะเอาแล้ว
อืม อืม สองหกแปดออกหวยลาวแล้ว
ครับ นี่มันก็เยอะแต่คนเขาก็ถูกก็เยอะต่างจังหวัดก็ถูกเยอะด้วย
อืม
ในเมืองบ้านก็ถูก
อืม
เพราะว่ามันเพิ่งใหม่เนาะก็ถือว่า ดวงนี้ก็อย่าเพิ่งเชื่อผมก็ให้เชื่อตัวเองไว้ก่อน
อืม
อย่างเลขตัวนี้ก็ให้เชื่อตัวเองไว้ก่อน เพราะว่ามันหลายสำนักเขาให้มาเป็นร้อยตัวแต่อันนี้แค่สี่ห้าตัวคนก็ว่าเยอะ
อืม
ก็แล้วแต่คุณจะเลือกเข้าเนาะ
อ่าเลือกเอาว่าจะชอบตัวไหน
ครับ ครับจะชอบตัวไหน
ชอบตัวไหนก็เลือกเอา
ครับผม
อืม โอเคครับผมขอบคุณครับผู้ใหญ่
ครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เลขสาม เพื่อสามมืออ่ะไหม
เอ๊ะทำไมทำไมมีแต่สามแถวเนี้ยเห็นแต่สามเป็นหลักเลย
น่า
นะ
เขาให้
ฮะ
เขาให้สาม
เขาให้สามใช่ไหมอ๋อน้อง
สามตัวอะไร
น้องวินเนอร์บอกเขาให้สามใช่ไหมวินเนอร์
วินเนอร์ เนี่ย
มี
เรียกมา
เลขสาม
อืม
เราเรียกมาเถิน
แม่
สาม
หมดกำลังตามเลย เวงนี่แหละ
อืม
อ๋อเนี่ย
เลขสาม
อืม
อืม
เลขสาม
เลขสามแต่ศูนย์
อันนี้ก็เห็นเลขสามอีกแล้ว
จ้ะ
สามกี่ตัวทีนี้
โนะเหมียวเลขสาม
เห็นตัวเดียว
เห็นตัวเดียว
แล้วนี่
มีสามตัวเดียว
อันนี้ก็เห็นเลขสาม
จ้ะ
อันนี้เทียนจะมันเนี่ย
เทียน
อ๋อ เห็นตัวนี้เป็นเลขสาม ก็เป็นบรรยากาศ
ในตัวไหนครับ
หลังจากขอหวยขอโชคเดี๋ยวไปดูกัน
อ๋อ
คุณพี่คนนี้ได้เลขอะไร นี่ฮะ
เน้นสามเนาะ
อ่ะ
เลขสามตัว
ได้เลขอะไรครับ
เลขสามน่ะสามหมด
ฮะ
เลขสาม
โอ้ยเหมาเหมาหมดเหมามีตัวสามก็เหมาหมดเลย
สาม ฮะ
ไหนไหนไหนขอ
วิ่งสามเลยค่ะวันนี้
ขอดูหน่อย มันมีตัวอะไรบ้างไหน
มีสาม
โอ้มีสามเล่น
สามหกสามเจ็ด
หลักสามสาม
สาม
สามหกสามเจ็ดเจ็ดสาม
สามแปด
สามแปดขอให้มีสามเอาหมด โอ้เหมาเห็นตัวเดียวน่ะใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ครับอายกเลย
เห็นตัวเดียวก็เหมาหมดเลย
ค่ะ
ขอยก
เลขสาม
หลักสาม
ค่ะ
เด่นสามเด่นสามลองอะไรก็ไปจับคู่วินเอา
อืม เป็นสามเลย อ๋อไหนไหนโชว์ขึ้นมาหน่อย
อ่ะ
มีเลขอะไรบ้างกี่ใบกี่ใบครับ
ห้าใบ
ห้าใบเลย
ห้าใบหรือ
โอ
ห้าใบนะ
้
ยางละใบบอก
อย่างละใบ มีสามเศรษฐีนีคนใหม่
ก็เห็นเลขสามเลย
โอ้ยถ้าถูกก็เดี๋ยวมาเจอกันนะตรงนี้
เอานั่นนะ เอานะเศรษฐีนีคนใหม่นะครับ มาจากที่ไหนพี่
จังหวัดตราดค่ะ
จังหวัดตราด
จังหวัดตราด
จันทบุรีค่ะ
จังหวัดตราดใช่ไหมครับ
เอาโชว์ตัวเลขให้เต็มเลยเออ
โอ้โห นี่ฮะ
มาจากจังหวัดตราด
เศรษฐีนีคนใหม่มามาจากจังหวัดตราด ชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
เตยค่ะ
เตย
ใช่ค่ะ
อ่าน้องเตยกันแล้วกันพี่เตยกันแล้วกันนะฮะอ่าผมเป็นน้อง
ใครเป็นน้องใครเป็นพี่
อ่าไม่รู้แหละผมเป็นน้องก่อนแหละ เอาโอเคขอบคุณมากทั้งหมดห้าใบนะเอาย้ำทั้งหมดห้าใบก็คือ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หนึ่งสามหกสามเจ็ด เจ็ดสาม สามแปดเอาสามหกสามเจ็ดสามแปดก็มีหลุดมาก็คือเจ็ดสามนะครับ อืม